I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors kept us waiting on a miracle, on a miracle.
Say go through the darkest of days, I break away, never let you go,
มาพบกับเรากันแล้วนะคะ กับ Punchy นะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวตาดา นี่จะเป็นเอ่อโมจิซีลนะคะ เป็น Jumbo Mochi Seal เนาะเป็นสีเขียวนะคะ กลิ่นน่าจะเป็นกลิ่นเมลอนนะคะ นี่เลย น่ารักมาก จะให้ดูเป็นตัวแพ็กเกจกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นกล่องเลยอะมันฮารุฮารามากๆเลยนะคะ ดูจากแพ็กเกจแล้ว น่ารักมากคือแบบเหมือนกินโมจิจริงๆเลยอะแต่ดูจากหน้าแล้วแบบไม่น่ากินเลย เพราะว่า <laughs> น่ารักมากกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีแมวน้ำสองตัวกำลังจูจีจูจีกันอยู่เห็นไหมน่ารักมาก แล้วก็เขียนว่าโมจิซีลนะคะ ตรงนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งเราอ่านไม่ออกนะ ตรงนี้ก็จะมีรูปเมลอนแล้วก็เขียนว่า do not eat นะคะ เป็นของ Punimaru เนาะนี่ แล้วก็มีสไตล์ Punimaru ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนเป็นคำบรรยายต่างๆนะคะ นี่นะ ตามนี้เลยนะคะ โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะแพ็กเกจให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่จะเป็นโอ้โหกลิ่นหอมฉุยมากกลิ่นเมลอนหอมมากนะคะ ให้ดูอันนี้กันก่อนเรายังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ จะเป็นโบเชนนะคะ กับลักกี้เป็นสีเขียวนะ อันเนี้ยเขาให้มาในถุงเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็ ตัว squishy นะคะ จะมีถุงพลาสติกเคลือบมาอีกทีนึงนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมานะคะ ก็นี่จะเป็นหน้าตาของเขาน่ารักมาก นี่นะคะ มีขนาดตัวประมาณหนึ่งฝ่ามือพอดีเลยนะคะ นี่นะ หนึ่งฝ่ามือนะคะ ก็มาบีบกันเลย นี่คือความ slow นะคะ คือแบบเกินจะบรรยายนะ คือ slow มาก นะคะ ฟินมากอะ่ะ แล้วก็กลิ่นแบบหอมมากนะคะกลิ่นหอมมาก ดูหน้าดิ น่ารักมาก อ้าว น่ารักจริงอะ่ะ คือมันดีมากเลยนะคะ หอมมาก โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะ โอ เคคลิปนี้ก็ขอ
What's up, guys? This is Kurt, and that was Alex and Against the Current singing Let Me Love You.
ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงฝาก กดไลค์ subscribe แล้วก็
I hope you liked it.
คอมเมนต์ให้ด้วยนะ คะอย่า dislike กันนะบ๊ายบา
You can hear this on iTunes, Spotify, all that good stuff. So I'll put the link to that down below along
ย